โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าทังสาบริวารทั้งปวงนี้เป็นของชาวบ้านหนองดีปี โดยคุณแม่ดอกเตอร์ฉวีวรรณ คันธุดำเนิน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงธนาคารออมสินภาค สิบสอง
ผู้แทนโดย
ผู้แทนโดย
นาย
นายประกาศสิทธิ์สุพงษ์ธีรกูล น้ำปลาร้าพาจวด ร่วมกับสบู่อัดก้อนร้านนิพาดาช็อป ผู้เป็นปัจจัยไทยทาน
ปัจจัยทานาธิบดี
ทานาธิบดีประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ นำมาพร้อมด้วยญาติโยม ญาติมิตรถวายแด่พระภิกษุ ผู้อยู่พรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงณที่ประชุมสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงเป็นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์เถระนุเถระทั้งปวง พร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอัฏฐาจารย์ผู้รู้บรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุทธาธิคุณ และมีสติปัญญาฉลาดรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำกฐินภารกิจ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมุกิตติกรปิยธรรมโม เจ้าอาวาสวัดหนองดีปลี ซึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ และมีสติปัญญาฉลาดสามารถอาจจะกระทำซึ่งกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้ว จงทักท้วงขึ้นณที่ประชุมสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
บริวารกฐินผ้าไตรกฐินเจ้าภาพ เจ้าภาพที่เตรียมผ้า ผ้าไตรกฐินแล้วเชิญ ซึ่งมีจำนวนมากเนาะวันนี้ เชิญเอาทุกท่านที่มีผ้าไตร เมื่อเราถวายเสร็จ ถวายผ้าไตรจีวรเสร็จ